เดชคัมภีร์เทพฤทธิ์ ตอนที่ 79 เงือกวายุ อสูรเจ้าอัคคีสร้างบอลไฟไว้ในมือของมัน และยิงใส่เย่หยางอย่างโหดเหี้ยม แม้ว่ามันจะยังไม่ถึงตัวเขา แต่ก็ยังมีการโจมตีเป็นระลอกต่อเนื่อง ลูกไฟที่ยิงออกมานั้น เหมือนกับเปลวไฟที่มังกรพ่นออกมา อย่างไรก็ตาม เย่หยางไม่ได้ถอย เขาทำตรงกันข้าม โดยพุ่งเข้าไปแทงตรงแก่นหลอมละลายของเจ้าอัคคี ซึ่งซ่อนอยู่ในหน้าอกขนาดยักษ์ เย่หยางใช้ปราณขั้นก่อกำเนิดแยกหน้าอกที่แข็งราวกับหินออก จากนั้นก็ใช้ดาบจันเสี้ยวแทงลงไปในแผลที่ถูกเปิด เสียงซี่ซี่ที่น่าจะได้ยิน ยามที่ดาบแทงลึกผ่านผิวนุ่มลงไป พอสัมผัสกับอุณหภูมิสูง มันก็ละลาย พอเห็นเป็นแบบนี้ เย่หยางหัวใจตกวูบหน่อย ร่างของเจ้าอัคคีกระพริบหรี่ลงทันที ขณะที่มันสั่นไหว มือของมันที่ยังถือลูกไฟอยู่ได้ปล่อยลูกไฟใส่เย่หยาง พลังแรงเฉื่อยของมันก็ยังมากอยู่ดี เย่หยางปล่อยดาบจันเซี่ยวในมือของเขาทันที ก่อนที่มันจะจมลงไปในตัวของเจ้าอัคคี แต่เขาก็หมุนตัวถอยออกมา อย่างไรก็ตาม เจ้าอัคคีไม่ได้ไล่ตามเขา มันค่อยๆดึงดาบจันเซี่ยวออกมา ซึ่งตัวดาบเริ่มละลายเปลี่ยนเป็นสีแดงสว่าง เป็นมวลของเหล็กหลอมเหลว ดาบจันเซี่ยวที่แข็งมากในตอนนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดงโล่และนุ่มเหมือนแป้ง อกของเจ้าอัคคีที่ได้รับบาดเจ็บพ่นคลื่นลาวาออกมาก่อนที่จะกลับคืนสู่ลักษณะปกติ มันอ้าปากที่เต็มไปด้วยลาวา จากนั้นก็กลืนดาบจันเซี่ยวลงไปเหมือนกับการกินอาหารว่างโดยไม่มีใครคาด เย่หยางไม่เคยคิดว่า เขาจะใช้ดาบจันเซี่ยวทำให้เจ้าอัคคีบาดเจ็บได้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรจากการโจมตีนี้เลย ขณะที่เขาพิจารณาถึงความจริงนี้ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่ลอบถอนใจ ปีศาจชั้นเงินระดับ7นี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ตลอดทั้งร่างมีแต่ไฟลุกโหมกระหน่ำ หินหลอมละลายเป็นเหมือนกับร่างกาย ลาวาที่ไหลออกมาเป็นเหมือนกับเลือด เปลวไฟที่รุนแรงก็เป็นเหมือนเกราะ และไฟสีม่วงก็เป็นเหมือนหัวใจของมัน เขาจะต้องทำอย่างไรถึงจะเอาชนะมันได้ เขาสามารถยิงปราณกระบี่ไร้ลักษณ์ชั้นก่อกำเนิดได้อีกเพียงครั้งเดียว ถ้ามันไม่เกิดผลอะไร เขาจะทำอย่างไรต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีมังกรกระดูกที่กำลังบินอยู่ในท้องฟ้าจ้องลงมาอย่างตั้งใจ เหมือนนักล่ามองหาเหยื่อของมัน เตรียมพร้อมที่จะโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้ พอเห็นว่าเจ้าอัคคีเริ่มไล่ล่าเขา เย่หยางรีบถอยกลับเข้ามาอยู่ในโล่แสงทันที เจ้าอัคคีดูเหมือนจะมีความรู้สึก ขณะที่มันไม่ได้เดินเข้ามาอย่างโง่ๆแล้วใช้พลังที่ว่างเปล่าโจมตีใส่โล่แสงที่คอยปกป้องเย่หยางอยู่ แต่มันกลับปล่อยไฟไปทั่วพื้นที่สมรภูมิมรณะ ทำให้สนามรบเต็มไปด้วยเปลวไฟที่โหมไหม้ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังเปลวไฟของพวกมันนั่นเอง ขุนพลปีศาจทั้งสอง ถอยไกลไปอยู่ที่มุม ตอนนี้ มันไม่ต้องทำอะไร พวกมันแค่รอให้เจ้าอัคคีและมังกรกระดูกจัดการเย่หยาง เย่หยางตัดสินใจใช้กลยุทธ์รังแกอ่อนแอหวาดหวั่นแข็งแกร่ง พระเจ้าอัคคีแข็งแกร่งเกินไป และมังกรกระดูกตัวก็แข็งเกินไป เย่หยางตัดสินใจลงมือกับขุนพลปีศาจทั้งสองก่อน สถานการณ์เป็นเพียงสิ่งที่ขุนพลปีศาจหวังจะให้เป็น ตราบใดที่พวกมันขัดขวางเด็กแสบนี้ได้ เขาจะต้องตายเมื่อเจ้าอัคคีและมังกรกระดูกไล่ตามเขาทันแน่นอน อันที่จริง เมื่อสองขุนพลปีศาจถือว่าอยู่ในการป้องกันระดับสูง มังกรกระดูกพร้อมบินโฉบลงมาจากท้องฟ้าทันที ปากของมันอ้าจนเห็นฟันแหลมคม โจมตีใส่เย่หยางทันที มีหนอนปีศาจกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้า และยังมีธนูบินสีดำจะพุ่งเข้าใส่เป้าหมายโดยอัตโนมัติทั้งซ้ายและขวา สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เจ้าอัคคีจะไล่ทันจริงๆในไม่ช้านี้ แผนโจมตีของเย่หยางล้มเหลว แผนที่เขาจินตนาการไว้ว่าขุนพลปีศาจจะแยกกันทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตก เมื่อพวกมันถอยออกไป เหตุการณ์นั้นจึงไม่เกิดขึ้น แต่พวกมันเผชิญกับศัตรูโดยไม่ยอมอ่อนคอ นี่ทำให้เย่หยางซึ่งมีโอกาสชนะได้อย่างจำกัด ไม่สามารถปล่อยการโจมตีที่หนักหน่วงที่สุด จนได้เปรียบสามารถฆ่าหนึ่งในขุนพลปีศาจได้ เย่หยางหยุดเท้าทั้งสองไม่ไล่ตามพวกมัน ขณะที่เขาโดดขึ้นไปอย่างคล่องแคล่ว เหมือนม้าขาวหลบไปตามพื้นที่รอยแยกแคบๆ หลบเลี่ยงการโจมตีนับไม่ถ้วน เย่หยางหลบหลีกการโจมตีอีกฝ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม เขาหลบหลีกการโจมตีที่มุ่งเป้ามาที่เขาได้ทั้งหมด ก่อนที่เจ้าอัคคีจะปล่อยหมัดของตน เย่หยางตีลังกาในอากาศสามตลบ แล้วร่อนลงพื้นเหมือนกับใบไม้ ฝักมีดจันเสี้ยวสกัดธนูดำที่พุ่งเข้ามาได้ทั้งหมด มังกรกระดูกพยายามใช้หางยาวของมันฟาดเขา แต่เย่หยางโยกกายท่อนบนหลบได้สำเร็จ เขายังคงใช้ดาบจันเสี้ยวอีกเล่มฟันมังกรกระดูกที่คอยสนับสนุนการโจมตี จากนั้นเขาก็หลบเข้าไปอยู่ในโล่แสง ถ้าเป็นมนุษย์นักสู้คนอื่นๆ ที่ไม่มีฝีมือพอที่จะเข้าไปอยู่ในโล่แสงตามต้องการได้แล้ว ต่อให้มี10ชีวิต พวกเขาก็ตายอยู่ดี ขุนพลปีศาจทั้งสองมองดูอย่างมึนงง เจ้าหนุ่มนักสู้ผู้นี้ลึกล้ำเกินอย่างคาดกว่ามนุษย์คนอื่นที่พวกเขาเคยพบมา เขายังอายุน้อยชัดๆแต่กลับกลายเป็นนักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิดได้ นั่นไม่ใช่เพียงแค่นั้น เขายังสามารถเข้าออกภายในโล่แสงของคัมภีร์อัญเชิญได้ตามใจปรารถนา พวกมันไม่เคยได้ยินความสามารถประเภทนี้มาก่อน ผู้ครอบครองคัมภีร์แต่ละคนจะสูญเสียโล่แสงทันทีที่พวกเขาออกจากมัน แล้วเขาเข้าออกโล่แสงนี้ได้อย่างอิสระได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะลึกลับแค่ไหน ไม่ว่าสถานการณ์จะอย่างได้ยากเพียงใด ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปนึกถึงมัน หลังจากผ่านไป10 นาที โล่แสงจะหายไปโดยอัตโนมัติ ในที่สุดเขาก็จะไม่มีที่หลบซ่อนแห่งที่สองอย่างแน่นอน ภายใต้การร่วมโจมตีของมังกรกระดูกและอสูรเจ้าอัคคี เขาจะพินาศอย่างแน่นอน ขุนพลปีศาจทั้งสองยังมองหาจุดอื่นอีก นั่นก็คือ นักสู้ปราณก่อกำเนิดผู้นี้ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับนักสู้ปราณก่อกำเนิดคนอื่น ความสามารถของเขาอ่อนไปนิด ที่สำคัญที่สุดก็คือ เขาไม่มีอสูรที่แข็งแกร่งเลย มนุษย์นักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิดคนอื่นๆ และอสูรของพวกเขา อย่างน้อยก็เป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ ความสามารถของพวกเขาแข็งแกร่งอยู่ในตัวอยู่แล้ว และสัตว์อสูรของพวกเขาก็ยังมีพลังที่น่ากลัว สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ แม้แต่นักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิดอย่างแย่ที่สุด จะมีสัตว์อสูรชั้นเพชรหรือชั้นทองคำขาว นอกจากนี้ เจ้าเด็กนี่ยังนำต้นดอกน้ำชั้นทองมาด้วยหรือ พวกมันไม่เข้าใจจริงๆ ว่าเจ้าเด็กนี่มีอะไรผิดปกติ บางทีเขาคงจะไม่ใช่นักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิดจริงๆ บางทีพวกมันคงจะดูผิดไป ขุนพลปีศาจมองหน้ากันและกันแล้วพยักหน้า หลังจากพวกมันฆ่าเย่หยางแล้ว พวกมันจะค้นตัวเขาดู เพื่อเขาจะได้สมบัติอะไรบางอย่าง ขุนพลปีศาจทั้งสองที่เหลือก็คือ ขุนพลปีศาจที่เหมือนหนอนและขุนพลปีศาจที่มีปีก พวกมันยังสงสัยว่า เจ้าเด็กมนุษย์คนนี้ ความจริงไม่ได้มีฝีมือเป็นของตัวเอง แต่คงใช้เครื่องมือบางอย่าง มาเพื่อกำจัดเพื่อนร่วมงานของมัน และคงเป็นเพราะสมบัติชิ้นนั้น ที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่า เขาเป็นนักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิด ในโลกใบนี้จะมีนักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิดที่อ่อนแอได้อย่างไรล่ะ ดูเหมือนตอนนี้เราจะต้องใช้กระบี่สุดยอดแล้วนะ เย่หยางสามารถนึกถึงโคเงา แต่ระดับและความสามารถของมันยังอ่อนมาก โคเงายังไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ดีพอของอสูรเจ้าอัคคีหรือมังกรกระดูกที่บินได้ เย่หยางยังคงต้องการใช้โคเงา ในฐานะที่เป็นการโจมตีที่น่าประหลาดใจ เขาจึงยังไม่เปิดเผยตัวนาง แค่เพียงเมื่อเย่หยางมีเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้าเท่านั้น เซียวเวหลีก็ลอยออกมาในทันทีในรูปของดวงไฟสีแดง เธอมองที่เจ้าอสูรอัคคี จากนั้นก็หันมาทางเย่หยาง ท่าทีที่น่ารักของเธอคล้ายจะถามว่า ทำไมท่านไม่เอาชนะปีศาจได้ง่ายๆเล่า แม้ว่าเสี่ยวเวหลีจะไม่พูดอะไรออกมา เย่หยางก็เห็นได้จากดวงตาที่กลมของเธอ ซึ่งดูเหมือนจะพูดกับเขาได้ พอเย่หยางยกนิ้วยอมแพ้ให้เธอ และแสดงการยกย่องเธอ รอยยิ้มก็ปรากฏอยู่บนใบหน้าน้อยๆของเธอ งดงามเหมือนกับดอกไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดูบริสุทธิ์และอ่อนหวาน เธอโบกมือที่ดูเหมือนดอกไม้ และเรียกคัมภีร์อัญเชิญชั้นเพชรเล่มเล็กปราณีตของเธอออกมา อ๋อ พอเห็นคัมภีร์เพชรที่เสี่ยวหลีเรียกออกมา ขุนพลปีศาจทั้งสองตกใจจนแทบฉี่ราดกางเกง แม่ตัวเล็กนี่เป็นใครกัน คัมภีร์อัญเชิญชั้นเพชรจะมีพลังเฉพาะตัวขนาดไหน เธอเป็นเจ้าของคัมภีร์เองหรือ ในแดนปีศาจ ยอมให้เฉพาะขุนพลปีศาจ แม่ทัพปีศาจ หรือปีศาจชั้นสูงที่มีระดับสูงกว่า2ระดับ ไม่สามารถมีคัมภีร์เพชรได้ ถ้านักสู้ไม่มีพรสวรรค์พอจะก้าวเข้าสู่ดินแดนปราณก่อกำเนิด อย่างนั้นก็จะได้พิจารณาให้ใช้คัมภีร์ทองคำขาวสำหรับผู้ที่ไม่ใช่นักสู้ชั้นปราณก่อกำเนิด คัมภีร์เพชรเป็นสมบัติที่มีอยู่จริง ซึ่งนักสู้ต่างได้แค่เพียงหวังแต่ไม่เคยได้มาก่อนในชีวิต ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าแม่ตัวเล็กนี่มีคัมภีร์เพชร เรื่องที่เหลือเชื่อยิ่งกว่าก็คือ ดูเหมือนเธอจะเป็นอสูรอัญเชิญของเจ้าเด็กน้อยนั่นหรือเปล่า มันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร อสูรอัญเชิญจะมีคัมภีร์อัญเชิญของตัวเองได้อย่างไร ขุนพลปีศาจทั้งสองรู้สึกว่าพวกเขาจะต้องบ้าไปแล้วแน่ถึงได้เห็นภาพหลอนแบบนั้น อสูรเจ้าอัคคีดูเหมือนจะรู้สึกถึงภัยคุกคามจากเสี่ยวหลีได้ มันคำรามดังลั่นแล้วเดินไปข้างหน้าอย่างประสงค์ร้าย อย่างไรก็ตามเสี่ยวหลียืนอยู่ภายในคัมภีร์ทองแดงและภายในโล่ของคัมภีร์เพชร ด้วยการปกป้องของโล่ทั้งสองคัมภีร์ เธอไม่ต้องสนใจความคงอยู่ของเจ้าอัคคีเลย ความจริงเสี่ยวหลีไม่ได้ใส่ใจเจ้าอัคคีอสูรชั้นเงินระดับ7เลย พอเห็นอย่างนั้นเย่หยางถึงกับงุนงง อสูรชั้นเพชรระดับหนึ่งแข็งแกร่งขนาดนั้นทั้งหมดเลยหรือ พวกเขาเอาชนะความแตกต่างในระดับที่มากเช่นนี้ได้อย่างไรหรือ แม้ว่าเสี่ยวหลีจะเป็นอสูรชั้นเพชรระดับหนึ่ง แต่เจ้าอัคคีก็ยังเป็นอสูรชั้นเงินระดับ7ยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวหลียังเป็นแค่ทารกเพิ่งจะเกิดได้ไม่นาน เธอจะเอาชนะเจ้าอัคคีได้จริงหรือ แสงสีทองเริ่มฉายออกมาจากมือของแม่หนูอสูรน้อย จากนั้นบนหน้าต่างๆของคัมภีร์เพชรยังคงเปล่งแสงสว่างสดใสต่อไป หลังจากนั้น รุ้งและดอกไม้ดูเหมือนที่มีอยู่แล้วปรากฏขึ้นทันที มันแตกต่างจากเมดูซ่าศิลา ครั้งนี้ใช้เวลาเรียกนานกว่าเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นอสูรที่ปรากฏออกมาไม่ใช่เมดูซ่าศิลาผู้มีหัวที่เต็มไปด้วยงู ครั้งนี้ อสูรที่ปรากฏออกมาเป็นผู้หญิงที่มีน้ำคลุมไปหมด ผมของนางเหมือนกับสายน้ำตกสีทอง แขนหยกของนางดูเหมือนกับเง่าบัว นางมีตัวที่ขาวเหมือนหิมะแต่ไม่ผุดผ่อง นอกจากมีเปลือกหอยคู่หนึ่งที่ปิดอยู่บนหน้าอกของนาง ก็ไม่มีอะไรอื่นปิดคลุมนางไว้ ใต้สะเอวที่สวยงามของนาง กลับกลายเป็นหางปลาสีทองสวยงาม เมื่อเย่หยางเห็นอสูรแบบนี้ เขาแทบน้ำลายหก นางเงือก อสูรที่ปีศาจน้อยเสี่ยวหลีอัญเชิญออกมาในเวลานี้ก็คือ นางเงือกที่มีหางทองและร่างกายสีขาวหิมะ เป็นไปได้ว่า นางต้องการใช้นางเงือกที่ปรากฏดูเหมือนจะไม่มีพลังรบ พอที่จะเอาชนะปีศาจที่ทรงอำนาจอย่างเจ้าอัคคีและมังกรกระดูกได้ เรื่องแบบนี้เป็นไปได้อย่างไร ไม่ใช่แต่เพียงแค่เย่หยางเท่านั้น แม้แต่ขุนพลปีศาจทั้งสองก็ไม่เชื่อเช่นนั้นเหมือนกัน เงือกทั้งหมดเป็นอสูรอัญเชิญรูปแบบพิเศษช่วยสนับสนุนการต่อสู้ พวกเขาแทบไม่มีพลังการต่อสู้เลย ถ้าเป็นเงือกนักรบที่มีสามง่ามของเทพเนปจูน ก็ยังอาจยืนยันได้ว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้าม แต่เงือกนี้ไม่ใช่อสูรรบแน่นอน <laughs> ขุนพลปีศาจทั้งสองหัวเราะออกมาดังๆ เพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดของตัวเอง จนเซียววลีตกใจ แต่เมื่อเจ้าอัคคีชั้นเงินระดับ7เห็นนางเงือกปรากฏตัวขึ้น ทันใดนั้นมันก็เริ่มหันไปรอบๆและหาทางหนี แม้แต่มังกรกระดูกที่บินอยู่บนท้องฟ้าก็ดูตระหนกอยู่บ้าง มันไม่กล้าบินสูงแต่ลงมาอยู่กับพื้นใช้ปีกคลุมตัวของมันที่เต็มไปด้วยกระดูก ไม่ถูกต้องแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซียวหลีใช้นิ้วที่ขาวราวหิมะของเธอชี้ นางเงือกทองผู้งามสง่าพยักหน้ารับทันที เปลือกหอยสังสีขาวมีลวดลายเส้นสีแดงไม่ทราบปรากฏมาจากไหน นางเงือกเอามันมาจ่อใกล้ปากของนางและเป่ามันทันที ทันใดนั้น เมฆสีเทานับไม่ถ้วนปรากฏอยู่เหนือสมรภูมิมรณะ เมฆนั้นเปลี่ยนเป็นสีมืดคลึ้มและลมกระโชกแรงไม่ทราบมาจากที่ใด เริ่มพัดให้ความชุ่มชื้นแก่สมรภูมิมรณะทีละน้อยทีละน้อย ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องอยู่ในหมู่เมฆ และเฮอริเคนหลายลูกที่ดูเหมือนมังกรยักษ์ปรากฏออกมาดูดซับน้ำในเมฆไว้ ทั้งสมรภูมิมรณะตกอยู่ในพายุ และกลายเป็นอ่างน้ำวนที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง เย่หยางจ้องอย่างตะลึง ฆ่ากันแบบนี้ไม่เกินไปหรือ เหลือเชื่อจริงๆ ที่นางเงือกผู้ไม่มีเกราะเลยสักชิ้นบนตัวนาง จะสามารถเรียกพายุได้อย่างนั้น ด้วยเปลือกหอยสังชิ้นเดียว นางเปลี่ยนสมรภูมิมรณะเป็นตาพายุ เสี้ยวความคิดแวบเข้ามาในใจของเย่หยาง จริงสิ เสี่ยววลีมีอสูรพิทักษ์ที่แตกต่างกันถึง4ตน หนึ่งในนั้นก็คือเมดูซ่าศิลา และเงือกวายุนี้ก็เป็นอสูรพิทักษ์ของเธอ เมื่อก่อนนี้เขาไม่ค่อยได้ใส่ใจนึกถึงมันนัก แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่า เงือกวายุจะเรียกพายุที่น่ากลัวออกมาได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า เสี่ยวหลีถึงได้ดูแคลนเจ้าอสูรอัคคีชั้นเงินระดับ7ไม่ว่าเจ้าอัคคีจะมีพลังมากเพียงใด เมื่อมาพบกับเงือกวายุ ถือเป็นโชคร้ายที่มันจะต้องแพ้ทันที หยดน้ำนับไม่ถ้วนโหมกระหน่ำใส่อสูรเจ้าอัคคี ตอนแรกเจ้าอัคคียังพอต่อต้านได้บ้าง โดยใช้ความร้อนทำให้น้ำที่ตกใส่ตัวมันระเหยออกไป เปลี่ยนสภาพเป็นไอน้ำขนาดใหญ่ แล้วยังขยายตัวออกไปอย่างช้าๆ แต่หลังจากโดนสายฟ้าผ่าร่างอยู่เพียงไม่กี่ครั้ง เจ้าอสูรอัคคีไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ในที่สุดมันก็กลายร่างไปเป็นลาวาและไหลหนีออกไป มันยังติดอยู่ในท่ามกลางพายุที่ยังกระหน่ำเทสายน้ำลงมาเหนือตัวมัน และสายฝนนั้นกลายเป็นคลื่นที่ถาโถมลงพื้นอย่างรุนแรง เจ้าอัคคีดิ้นรนอย่างเจ็บปวด แต่การกระเสือกกระสนของมันแทบจะไร้ประโยชน์ทันที น้ำย่อมดับไฟได้ อสูรอัคคีแต่เดิมที่ก้าวร้าวและหยิ่งผยองมาก ในท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำกลับกลายเป็นว่ามีสภาพที่น่าอนาถ ตลอดทั้งร่างเริ่มค่อยๆกลายเป็นหิน อย่างไรก็ตาม หลังจากความร้อนที่หลอมละลายหินได้และร่างลาวาที่แข็งตัวแล้ว สายฟ้าได้ผ่าลงบนตัวของมันอีกครั้ง จนป่นทำลายหัวของมันไปครึ่งหนึ่ง สะเก็ดหินดำกระจายไปทั่ว เผยให้เห็นหินแมกมาที่หลอมเหลวอยู่ภายในร่างของมัน จากนั้นเสียงเป่าสังก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง คลื่นสายฝนขนาดยักษ์ก็ก่อตัวขึ้นในทันที ทันใดนั้นก่อนที่มันจะตาย เจ้าอสูรอัคคีทำท่าแปลกๆ มันพยายามเอื้อมมือยัดเข้าไปในตัว ต้องแผลที่หัวของมัน ซึ่งตอนนี้แข็งตัวไปแล้ว ล้วงเอาลูกบอลสีเพลิงแดงสดออกมา จากนั้นมันก็โยนลงไปบนพื้น ชั่วเวลาต่อมา ร่างยักษ์ของมันก็แตกเป็นเสี่ยง ร่วงลงบนพื้นเสียงดังสนั่นในท่ามพายุนั่นเอง ร่างของมันเสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนเป็นสะเก็ดหินดำและเถ้าถ่าน ในชั่วพริบตาก็ถูกพายุโหมพัดปลิวกระจายหายไป มีสมบัติด้วย พอเห็นอสูรเจ้าอัคคีโยนวัตถุสีแดงทิ้งไว้ก่อนที่มันจะตาย เย่หยางมองออกทันทีว่า มันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด ถึงจะยังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่เขาก็มีความสุขมาก ขณะที่เตรียมจะวิ่งเข้าไปในพายุเพื่อเก็บสมบัติแล้วก็กลับมาอยู่ในโล่แสงของเขา กลับเป็นเจ้าอสูรทองตัวน้อย ที่กลายร่างไปเป็นกำไลมือบนข้อมือของเขา มันเปลี่ยนคืนสู่รูปลักษณ์เดิมของมัน จากนั้นก็ผละออกไปและบินไปที่วัตถุสีแดงนั้น ดูเหมือนว่า มันเตรียมจะขโมยสมบัติของเย่หยางแล้ว เย่หยางโกรธจัด ใช้เท้าเตะอสูรทองตัวน้อยจนปลิวหายเข้าไปในกลีบเมฆเก้าชั้น ในฐานะที่เป็นอสูรอัญเชิญ เขาอภัยให้มันไปแล้วที่ไม่ยอมออกมาช่วยเจ้านายมันเลย แต่นี่บังอาจแย่งสมบัติของเจ้านายเชียวหรือ นิสัยไม่ดี ไม่ได้เรียนรู้จากหุยไท่หลางบ้างหรือไง ขุนพลปีศาจที่ยืนหลบอยู่ด้านข้างหมดสติทันทีหลังจากถูกฟ้าผ่า ร่างของพวกมันปลิวไปทั่วบริเวณที่พายุพัดผ่าน ตรงกันข้าม มังกรกระดูกยังนับว่าไม่อ่อนแอ แม้หลังจากทนต่อสายฟ้าฟาดนับครั้งไม่ถ้วน นอกจากมีจุดดำบนหัวของมันที่แตกหักไปบ้าง แต่ร่างกายของมันก็ยังเหมือนเดิม มังกรกระดูกไม่ใช่สัตว์ที่มีธาตุไฟเป็นองค์ประกอบหลัก มันมีร่างที่ทำจากกระดูก พายุฝนฟ้าคะนอง ไม่สามารถสร้างความเสียหายกับร่างของมันได้ มันแค่ทนต่อสายฟ้าที่กระหน่ำลงมาที่ตัวของมัน ซึ่งก็สร้างความเจ็บปวดให้กับมังกรกระดูก โชคดีที่สิ่งที่เงือกวายุเรียกออกมาเป็นเพียงแค่พายุ ไม่ใช่สายฟ้า เย่หยางใคร่ครวญว่า ถ้าเสี่ยวเวลีไม่เรียกเงือกวายุออกมาแต่เป็นนาคาสายฟ้าแทน บางทีมังกรกระดูกคงไม่สามารถทนรับการโจมตีได้แน่ เย่หยางยื่นมือออกไปหยิบลูกบอลสีแดงที่เจ้าอัคคีโยนไว้ ก่อนที่มันจะตายอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เขาจะได้ใช้ทักษะยานทิพย์ตรวจสอบดู ทันใดนั้น เขาเห็นเจ้าอสูรทองที่มันเพ่งเล็งสมบัติและผลึกปีศาจพุ่งไปเกาะที่หน้าผากของมังกรกระดูก มันไม่สนว่ามังกรกระดูกจะต่อสู้ขัดขืน มันเริ่มกินกระดูกแข็งๆของมังกรกระดูกทันที ดูเหมือนว่ามันยังต้องการกินผลึกมังกรปีศาจของมังกรกระดูกอีกด้วย ผลึกของข้า เย่หยางยิ่งกังวลมากขึ้น เจ้าตัวเล็กจอมตะกะนี่แย่ยิ่งกว่าหุยไทหลางพันเท่า ไม่ใช่สิหมื่นเท่าเลย มันไม่ยอมกินตรงส่วนอื่นๆของมังกร แต่ตั้งใจกินผลึกมังกรเป็นอาหารแทน ผลึกแก้วมังกรนี้คือสิ่งที่คนอื่นๆได้แต่ฝัน แต่มีหวังที่จะได้มัน ตอนนี้กำลังโดนเจ้าอสูรทองจอมตะกะแทะเล็มดิบๆ เหมือนกำลังแทะแตงกวากรอบอย่างนั้นแหละ